สวัสดีครับผมนรุตเคสนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวเครื่องเจียร์รุ่นใหม่นะครับของเคสครับอ่าเครื่องเจียร์รุ่นเก่าที่เราทำตลาดอยู่นะครับจะเป็นรุ่น KU เจ็ดร้อยกับ เจ็ดร้อย บี ตัวนั้นจะให้กำลังอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ วัตต์ครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เลยครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่นำเข้ามาเลยครับตัวนี้จะเป็น KU เจ็ดศูนย์เจ็ด บี ตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ท้ายนะครับตัวนี้จะให้กำลังสูงกว่าครับตัวนี้จะให้ถึง แปดร้อยสามสิบ วัตต์ครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันแล้วก็มาดูตัวจริงกันครับหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับเชิญครับ ในกล่องนะครับในกล่องก็จะมีตัวใบการันตีให้นะครับตัวนี้ครับในเคสเนี่ยจะมีการันตีสองแบบนะครับถ้าคุณกรอกข้อมูลใบรับประกันแบบนี้ส่งมาที่เราเราจะรับประกันให้คุณแค่หกเดือนแต่ถ้าคุณกรอกข้อมูลในเว็บไซต์เราเราจะเพิ่มให้คุณปีหนึ่งครับซื้อจากร้านค้าทั่วไปหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีเว็บไซต์ของเราอยู่แล้วครับคุณสามารถกรอกเข้าเว็บไซต์เลยจะยื่นระยะประกันเนี่ยให้หนึ่งปีครับนี่เรามาดูตัวของกันครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัว การ์ดนะฮะตัวนี้จะเป็นการ์ดกันสะเก็ดให้นะครับเรียบร้อยเลย ความแตกต่างของรุ่นตัวเครื่องเจียร์รุ่น รุ่นรุ่นใหม่รุ่นนี้ครับจะให้กำลังที่สูงขึ้นครับตัวนี้จะเป็นตัว เดี๋ยวดูครับดูตัวจริงกันเลยครับ นี่ครับตัวนี้ตัวจริง ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นด้วยตานะครับคือ body เนี่ยจะถูกยืดออกมา ให้ยาวขึ้นและกำลังสูงขึ้นครับตัวนี้และการจับตัวนี้จะกระชับมือกว่าเดิมครับเห็นไหมครับการจับ จะกระชับมือกว่าเดิม และตัวโครงสร้างนะครับตัวโครงสร้างก็คือตัว body ที่เป็นตัวสีดำเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าจะจะมีความลื่นมากกว่าแต่ตัวนี้ตัวโครงสร้าง body เนี่ยจะทำให้สากมากกว่าครับ คือเวลาคุณจับเนี่ยโอกาสที่จะลื่นหรือพลัดตกจากมือโอกาสจะน้อยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะให้กำลังสูงสุดเลยนะครับถึง แปดร้อยสามสิบ วัตต์นะครับถ้าใครชอบงานแรงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์คุณได้เลยครับตัวนี้จะเป็นตัว KU เจ็ดศูนย์เจ็ด บี นะครับจะเป็นตัวสวิตช์ท้ายนะครับตัวนี้ครับ สวิตช์ท้ายนะครับอ่าผมก็จบการ present แต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าผมจะมีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำเดี๋ยวคอยติดตามกันครับ สวัสดีครับ